ผมว่ามันจะลำบากกับกับตัวบุคคลที่ทำเพราะฉะนั้นผมมาทำงานเรื่องงานป้องกันเนี่ยผมว่ามันมันเสี่ยงในจุดหนึ่งแล้วแล้วก็ไปขัดผลประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของด้านผู้มีมีเป็นเป็นทุนของการเมืองเองของผู้มีอิทธิพลเองแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เองเนี่ย ก็อาจจะไม่ไม่ถูกชะตาเท่าไหร่อาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ย มันก็สะสมมากขึ้น วันหนึ่งก็คงอาจจะต้องถูกเขาระเบิดใส่มาหรือว่าเขาอาจจะไม่เห็นพ้องด้วยว่าที่มีทีมพญาเสือปฏิบัติหน้าที่ลักษณะแบบนี้ซึ่งอาจจะ ผมว่าเป็นเรื่องของส่วนตัวมากกว่าไม่เกี่ยวกับองค์กรนะครับอันนี้ผมผมเรียนกับประชาชนและสังคมว่าอย่าโทษองค์กรนะครับอันนี้เป็นบุคลิกส่วนตัวของคนที่ไม่ชอบ พวกเราชาว หน่วยพญาเสือเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานตรงนี้เราเชื่อว่า เราทำด้วยความตั้งใจและเต็มใจ ผม เมื่อก่อนผมปฏิญาณตัวว่าถ้าพรุ่งนี้แม่ผมตายพ่อเตี่ยผมตายเนี่ยผมจะต้องทำอะไรวันนี้ นะครับ ทุกวันนี้ ครอบครัวผมเตี่ยกับแม่ผมเนี่ยเสียไปหลายปีแล้วนะครับผมเหลือสิ่งที่ผมยึดยึดถือก็คือว่า ผมมี องค์พระบาทพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่าน รอดูเราอยู่เพราะฉะนั้นผมจะทำให้เพื่อพระองค์ท่านแล้วก็ชีวิตนี้ก็ถือว่ามีความสุขกับการทำงานแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่มีการทุจริตแล้วก็ไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีการล้มมวยแล้วก็เชื่อว่า บารมีพระเจ้าอยู่หัวเองแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคงคุ้มครองพวกเรา
รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พอ